สวัสดีครับ tee camp ครับ อันนี้เป็นเตานะครับ เตาขนาดเล็กแบบพกพานะครับ ก็เตาตัวนี้ สามารถหุบขาได้ แล้วก็ เก็บได้ กระทัดรัดอ๋อปิดฝา นี่นะครับ เก็บได้ ใส่กล่อง ใส่ถุง นี่นะครับ ขนาดไม่ใหญ่ครับ ก็ผมจะมาสาธิตวิธีการใส่นะครับ ใส่กระป๋องแก๊สเข้าไปนะครับ บางคนอาจจะยังไม่เคยใช้ แต่ตัวนี้ บอกว่าดีไหม ดีในระดับหนึ่งครับ แต่ปัญหาของมันก็คือบางที ลมอาจจะตีเข้ามา ทำให้ไฟไม่เสถียรเท่าไหร่ นะครับ มาดูการใช้งานครับ อันนี้จะเป็นขาสามารถยืดหดได้ อันนี้สามารถกางได้นะครับ อันนี้ดอก เอ่อ เป็นบัวของมัน และอันนี้ก็สามารถจุดสตาร์ทได้ จุดที่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือวาล์วเปิดปิด อันนี้คือช่องใส่แก๊สนะครับ เราจะมาสาธิตวิธีการใส่ให้ดูนะครับ อันนี้ เราเอา ร่องตัวนี้นะครับ ไปอยู่ด้านล่างนี้นะครับ อาจจะต้องพลิกทำจะง่ายกว่า แล้วก็เอาตัวตัวนี้ ตัวกระป๋องแก๊สจะมี บ่าตรงนี้นะครับ เกี่ยว เกี่ยวเสร็จดัน แล้วก็หมุน เนี่ยครับ ดูชัดๆ เกี่ยว ดัน ดันเข้าไป ให้ตรงล็อก แล้วก็หมุน บิดให้ล็อกครับ ถ้าบิดผิดฝั่งมันจะไปไม่ได้ มันจะไปได้แค่ฝั่งเดียว เดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทดูนะครับ นี่คือเปลวไฟที่ได้ออกมานะครับ ได้ทั้งเบาทั้งแรง ค่อนข้างแรง เนี่ยครับ เวลาใช้งานก็มีอยู่แค่นี้ครับ เวลาเราใช้เสร็จแล้ว เราก็ เหมือนเดิมครับ บิดกระป๋องออก แล้วก็ดึงออกมาได้เลย บิดกระป๋องออกแล้วก็ดึงออกมานะครับ ตอนแรกเราเกี่ยวเข้าไปใช่ไหมครับ เกี่ยวเข้า แล้วก็ดันล็อก เวลาเราเลิกใช้ก็บิด แล้วก็ดึงออก เนี่ยครับ พกพาสะดวกเล็กกระทัดรัดครับ ลองไปหาซื้อดูนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ดี ในระดับหนึ่งเลย สำหรับในราคาอยู่แค่ ร้อยกว่าบาท ตัวนี้ถือว่าโอเคครับ ครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ